เช้าทุกท่านนะครับกับช่อง Banpong Station วันนี้จะพามาดูเนี่ยครับ สะพานลอยสำหรับคนข้ามนะครับ ซึ่งในโครงการทางคู่นะครับ จะมีการก่อสร้าง สะพานลอยให้คนข้ามนะครับ เนื่องจากจะมีจุดประสงค์ก็คือจะทำเป็นการรถที่เรียกว่าลักษณะเรียกว่าระบบปิดนะครับ ก็คือกั้นไม่ให้สิ่ง อื่นๆใดนะครับ เข้ามาในระบบการเดินรถหรือเข้ามาในเขต การเดินรถเขตทางครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ แก่ทั้งตัวรถไฟเองแล้วก็ตัว ทรัพย์สินชีวิตประชาชนนะครับ พอรถไฟจะวิ่งด้วยความเร็วที่มากขึ้นนะครับ วิ่งถี่ขึ้น ตรงนี้นะครับก็จะ ไม่ให้คนนะครับสัตว์สิ่งของหรืออะไรนะครับ เข้ามาในรางนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุอันตราย ร้ายแรงขึ้นมาได้นะครับ โดยในจุดนี้นะครับก็จะเป็นชุมชนใหญ่ ก็จะมีวัดนะครับ วัด Banpong วัดประจำอำเภอ แล้วก็โรงเรียนรัตนราชบำรุงนะครับ เป็นโรงเรียนประจำอำเภอ รวมถึงมีชุมชนทั้งสองฝั่งเลย ก็จะปิดกั้นรั้วนะครับ ไม่ให้นักเรียน คนนะครับ หรือสัตว์เดินข้ามมา ก็จะมีการก่อสร้าง สะพานลอยนะครับ ให้คนเดินข้ามไปแทน ตอนนี้นะครับก็รอ ตัวตอหม้อเนี่ยเสร็จแล้วครับ ในส่วนสีเหลืองๆที่เห็นนี่หน้าเมื่อกี้น่าจะเห็นกันแล้วครับ ซูมเข้าไปดูชัดๆอีก ก็จะเป็นส่วนตัวของตัวโครงสร้างนะครับ ทางเดิน ตัวโครงสร้างนี้นะครับ 1 2นี่นะครับมีท่อน3ท่อน เขาจะมาติดบนนี้นะครับ บนวางบน3เสานี่แหละครับ เป็นทางเดินให้ ซึ่งในตัวโครงสร้างเหล็กนี้นะครับ ก็จะมี เดี๋ยวจะมีหลังคานะครับ กับแผ่นทางเดิน แล้วก็ รั้วกั้นนะครับกันตก มาให้อีกทีครับ อันนี้ก็เตรียมยกตัวทางเดินมาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดตั้งเลยไหมเดี๋ยวถ้าติดตั้งเลยเดี๋ยวก็จะ ผ่านเลยมาให้ชมนะครับ ซึ่งในเขต Banpong นะครับ ในแบบก็จะมีการติดตั้ง สะพานลอยให้2จุดนะครับ คือด้านเหนือด้านใต้ Banpong เนี่ยครับ ด้านเหนือก็จะเป็นแถวโรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัยกับโรงเรียนนารีวุฒิฮะ ด้านใต้ก็จะอยู่กับโรงเรียนรัตนราชบำรุงฮะ ก็หวังว่าเมื่อตรงนี้นะครับ ติดตั้งสะพานลอยเสร็จก็จะ ทำให้ นักเรียนและก็ประชาชนแถวนี้นะครับ มีทางเลือกในการข้ามทางรถไฟที่ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้คงมาได้ใช้กันนะครับ ไม่ต้องมาเดินข้ามรางตัดหน้ารถไฟซึ่งอาจเกิดเหตุอันตรายได้ฮะ และบ้านแถวนี้นะครับก็จะเห็นมีการทุบมีการอะไรอยู่ เคลียร์พื้นที่แล้วครับเดี๋ยว ตรงนี้จะมีการขยายถนนเพิ่มเติมนะครับ รองรับกับ ทางข้ามด้านใต้นะครับ แล้วก็สะพานเกิกมาที่กำลังก่อสร้างอยู่ ก็คลิปนี้ก็จบไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้า อยู่จังหวะตอนติดตั้งก็จะแวะมาให้ชมครับ